Kick.
Who Guardian Tarot สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วในหัวข้อ ใครคนนั้นหมดใจกันแล้วหรือยัง ความสัมพันธ์ที่จบไปแล้ว คนเก่า แฟนเก่า ได้หมดเลยนะ LGBTQ นะคะ สลับกันเอง ก่อนอื่นเรามาทำข้อตกลงกันก่อน Pick a deck หรือ Pick a card ของบ้าน Who Guardian Tarot เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เล่นกันเพื่อความสนุกเพลิดเพลินและบันเทิง อะไรที่เป็นพลังบวกให้เก็บไปใช้นะคะ แต่อันไหนที่รู้สึกฟังแล้วไม่ชอบไม่ใช่เป็นพลังลบนะคะ แนะนำว่าให้skip ข้ามมันไปเลย โอเค เรามาเริ่มตัวเลือกกองที่ 1 นะคะ เป็นปากกาหมึกเจล อันนี้นะคะน้องหมีเนาะหาซื้อได้ที่เซเว่นนะคะ น่าจะหมดแล้วแหละ เพราะว่าล่าสุดเขาไปหาไม่เจอ อันนี้เป็นตัวเลือกกองที่ 2 ค่ะ ปากกาหมึกเจลเหมือนกัน หาได้ที่เซเว่น อันนี้ตัวเลือกกองที่ 3 จ้า หาได้ที่เซเว่นนะคะ ถ้าจำราคาไม่ผิดจะอยู่ที่ประมาณแท่งละ 25 บาท หรือถึง 39 บาท ประมาณนี้นะคะ เขาจำราคาไม่แม่นนะ เพราะเขาเป็นคนชอบซื้อปากกามาก ปากกาดินสอนี่ซื้อเยอะจริงๆ โอเค โม้มากไปละ เลือกเลยค่ะ เรามาเริ่มตัวเลือกกองที่ 1 กันจ้า กับน้องหมี ก่อนอื่นเรามาดูความรักความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว สถานการณ์เป็นยังไงนะคะ หมดใจกันไปแล้วหรือยัง พร้อมคำแนะนำนะจ๊ะ Judgment The Hierophant Knight of Wands Four of Pentacles Three of Swords สำหรับคุณกองที่ 1 นะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์นะคะ เพียงแต่ว่าใครคนนั้นนะคะค่อนข้างจะเหมือนกับแบบว่าเขามีpassion ใหม่ๆอยู่ตลอดเวลานะ รักแหละแต่ ก็เหมือนกับแบบว่ามุมานะไปทางงาน ไปสนใจทางด้านอื่นซะมากกว่านะคะ แต่เป็นคนขี้หึงขี้หวงนะ ใครคนนี้ค่ะ ถามว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ย เขาหมดใจไปแล้วหรือยัง ใครคนนี้ยังไม่ได้หมดใจนะคะ ยังรักคุณ ยัง มีความรู้สึกให้กับคุณนะคะ คือเหมือนตอนนี้ห่างกันไป ไม่ได้คุยกัน หรือไม่ได้พบเจอพูดจากันนะคะ หรือไม่ได้สื่อสารกันเนี่ย เขาก็ยังรักนะ ยังมีความรู้สึกเป็นห่วง คอยคิดถึง คอยเฝ้ามองนะคะ ด้วยตัวเขาหรืออาจจะเป็นตัวคุณนะคะ ค่อนข้างขี้หึงขี้หวงเนาะ เขาก็เลยไปเลือก เขาก็เลยออกไปในทิศทางที่แบบว่าไปเลือก passion จากการทำงานซะมากกว่าค่ะ ไปมุ่งมั่นหาเงินหางานทำหาเงินสร้างเนื้อสร้างตัวประมาณนี้นะคะ แล้วด้วยความที่ว่าเขาเป็นคนดูแล้วพูดน้อยอะค่ะ จากไพ่ที่ออกนะ เขาเป็นคนพูดน้อย ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่เนาะ ใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ บางครั้งเขารู้สึกเหนื่อยหน่ายอะ เวลาที่เขาจะพูดอะไร หรือเจรจากับคุณ เหมือนพอเวลาเจรจาแล้วไม่ค่อยจะไม่เข้าใจ ขออภัยค่ะ ลิ้นเริ่มพันกันละอัดคลิปดึก ทุกคืนอีกละ คือพอเริ่มไม่เข้าใจกันนะคะ เขาก็เลยรู้สึกว่า มันเหนื่อยอะกับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย คุณก็เหนื่อย เขาก็เหนื่อย ก็เลยแบบเหมือนก็เงียบๆ หายหายไป คือคิดอยากจะทักมาก็ทัก คิดอยากจะคุยก็คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยลองไปหา passion ใหม่ๆด้วยการทำงาน หาเงินนะ ไปสนใจด้านอื่น แต่ก็มีความเป็นห่วงหึงหวงคุณน่ะนะคะ และที่สำคัญเนี่ย เขานะคะ ยังไม่หมดใจ กับคุณ แต่อาจจะมีใครบางคนก้าวเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ไม่ถึงกับรักสามเศร้าเราสามคนนะยังไม่ถึง แค่เหมือนกับอาจจะมีใครเข้ามา ทีเนี้ยค่ะ มันไม่ใช่อะไรที่เป็นเรื่องใหญ่ เขาก็ยังไม่ได้หมดใจ ไม่ได้หมด passion ไปกับคุณ ตอนนี้คนที่เข้ามาเนี่ยค่ะ อาจจะเป็นเพื่อน ที่คนละเพศอะ <laughs> เพศตรงข้าม ลักษณะตรงข้ามกับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะก้าวเข้ามาในชีวิตเขานะคะ แต่ถามว่ามีโอกาสไปในทิศทางอื่นไหม ยังไม่มีนะ ไพ่ยังไม่ออกนะคะ เขาก็ยังรู้สึกมีใจ มีความรักให้กับคุณอยู่เหมือนเดิมนี่แหละ ก็ยังไม่ได้หมดรักนะ ยังไม่ได้หมดใจ เพียงแต่ passion ในหัวใจเขาอะค่ะ ตอนนี้น่าจะเหลือแต่งานแล้วล่ะ เป็นหลักนะคะ อาจจะมี อาจจะมีการสื่อสารเข้ามานะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นคนค่อนข้างมุมานะ แล้วก็พุ่งตรงไปในเรื่องของ งานซะส่วนใหญ่ หลักๆเลยไพ่ไม่ค่อยออกในเรื่องความรักเท่าไหร่นะคะ กับใครคนนั้นที่คุณถามถึง ออกมาในเรื่องของทำงานหนักเหนื่อย กินเที่ยวสังสรรค์ซะมากกว่าค่ะ ต่อให้มีใครเข้ามาก็ดูแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจอะค่ะ เพราะเขายังรักคุณอยู่ ยังรักคุณกองที่หนึ่งอยู่ ยังมีความรู้สึกที่ดีมากกว่าคนอื่นนะคะ โอเคค่ะ ไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไร Flexible Treasure Island Unfinished Symphony ไพ่อยากบอกอยากแนะนำว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยังไงมันก็ยังไม่จบลงอะนะคะ ขอให้คุณนะคะ ได้ปล่อยวาง ยืดหยุ่นกับตัวคุณเอง ยืดหยุ่นทางความรู้สึก ยืดหยุ่นทางความสัมพันธ์ ไม่ต้องไป ตึงมากจนเกินไป และก็อย่าหย่อนมากจนเกินไป ถ้ายังอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิตหรือยังอยากสานสัมพันธ์กันต่อไปนะคะ ลองให้เกียรติซึ่งกันและกัน ให้เวลาซึ่งกันและกัน ให้ความรู้สึก ให้ความเข้าใจซึ่งกันและกัน เร็วๆนี้ไม่น่าเกินในช่วงระหว่าง 8 เดือน จะมีการพัฒนาใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะสำหรับคนกองนี้ เพราะว่าคืออยู่ที่ความเข้าใจซึ่งกันและกันนั่นแหละค่ะ เพราะฝั่งเขาค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่มากกว่า และมุ่งมานะในเรื่องด้านงานน่ะ หาเงินนะคะ มาเติมเต็มความสุข พร้อมเดินหน้าไปเติมเต็มทั้งความสุข ความรัก การเงิน มีเงินก็มีความสุข เอาง่ายๆเลยค่ะ ชีวิตนี้จะมาบอกว่า อันนี้สำหรับย่านะ ใครมาบอกว่าชีวิตเนี่ยแค่มีความรักอะแล้วมีความสุข เป็นไปไม่ได้ค่ะ เงินค่ะ ถ้าคุณไม่มีเงินนะคะ ไป ต่อความรู้สึกของคุณ ในที่นี้หมายถึงว่าถ้าคุณไม่มีเงินกินข้าวอะค่ะ คุณยังไม่มีเงินในการประทังชีวิตของคุณในแต่ละหนึ่งวันน่ะ คุณจะเอาเวลาที่ไหนไปคิดเรื่องอื่น เหมือนเขาก็ไปมุมานะอะค่ะ หาเงินเติมเต็มความสุขให้ตัวเองและความสุขให้ตัวคุณด้วยก็เป็นได้ มีการวางแผนในอนาคตนะคะ เพราะเรื่องราวเรื่องนี้มันยังไม่จบลงง่ายๆหรอกค่ะ เพราะเขาค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่เนาะ เขาก็จะวางแผนในอนาคตนะคะ แต่วางแผนไปด้วยความสุข เพราะว่าในหัวใจในความคิดของเขาเนี่ย วางแผนไปในทิศทางที่แบบว่า ถ้าเรามีเงินนะ ก็จะพากันไปเที่ยวได้ เติมเต็มความสุขได้ อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่ว่าสายเปย์นะ ใช้เงินอย่างรู้คุณค่าด้วยคนนี้นะคะ ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่นะคะ ไม่หมดใจ ไม่หมดรัก อยากสานสัมพันธ์ต่อนี่แหละ เพียงแต่ว่า passion ที่มามากกว่าความรักคือ passion ในเรื่องของการเงิน ถ้าไม่มีเงินไม่มีงาน ไม่มีความสุขจ้ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต่างคนต่างต้องยืดหยุ่นและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะในเรื่องใดก็ตามนะคะ ความรักความสัมพันธ์จะเดินหน้าต่อไปได้คือความเข้าใจ ซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ มีเหตุและผลในเรื่องของความรักความเข้าใจ แค่นี้เองค่ะ ชีวิตคู่ง่ายๆ และสามารถดำเนินไปข้างหน้าด้วยดีด้วย เป็นกำลังใจให้คุณกองที่1นะคะ รักค่ะ จุบุจุบุ บ๊ายบาย เรามาต่อกันกับคุณกองที่2นะคะ กับหัวข้อหมดใจกันแล้วหรือยัง Two of Cups Judgment <coughs> ขอไปค่ะ Two of Wands Five of Cups และ Page of Pentacles สำหรับคุณกองที่2นะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ช่วงที่ผ่านมานะกับคนที่คุณมาถามก็ยังมีความรักความสัมพันธ์ที่ดี มีการแลกเปลี่ยนความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ไปแบบช้าๆและเรื่อยๆเนาะ ถึงแม้บางครั้งอาจจะมีในเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้าง อาจจะมีในเรื่องของใช้สายตาพิฆาตอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วความรักความสัมพันธ์คู่คุณเนี่ย ค่อนข้างดำเนินหน้าไปเรื่อยๆช้าๆ ด้วยความเข้าใจอะนะคะ ในเวลาอันใกล้นะ ถ้าถามว่าเขาหมดรักไปแล้วหรือยัง สำหรับคนที่คุณมาถามในเรื่องของคนเก่า ไม่ได้มีความหมดรักไปเลยค่ะ เขายังเฝ้ารอ ยังแอบส่องแอบมอง เพื่อที่จะหาวันเวลาโอกาสที่จะได้กลับมาเปิดใจและขอโอกาส ในการเดินหน้าความสัมพันธ์ใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตามหัวข้อที่ย่าให้ pick a deck ในครั้งนี้คือหมดใจไปแล้วหรือยัง ตอบเลยว่าไม่ค่ะ แต่ไพ่อะที่ออกมาในที่นี้หมายถึงมันสื่อถึงนัยยะของคนที่มีคู่อยู่ณปัจจุบันด้วย และคู่ที่เคยจบกันไปแล้ว คู่ของคุณและตัวคุณนะคะ ค่อนข้างออกมาในทิศทางที่แบบว่าเฮ้ยคุณรักกันน่ะดำเนินความรักความสัมพันธ์ไปกันด้วยดี แต่เพียงแต่มีบางเรื่องคือบางสิ่งบางอย่าง มีเพื่อนฝูง มีการปาร์ตี้ มีการสังสรรค์เข้ามา มีการงานเข้ามา เลยทำให้ห่างๆหายๆกันไป จนไม่สามารถ รู้ได้ว่าเขาคิดอะไร เขาเป็นยังไง เขากำลังจะทำอะไรต่อไป ก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า เฮ้ย กูอยากเล่นน่ะ ว่าเขาว่ายังรักกูอยู่หรือเปล่าทุกวันนี้ ไพ่ออกมาอารมณ์นี้จริงๆนะ ที่ย่าแปลได้นะคะ พลังงานเป็นพลังงานโดยรวมนะ ถ้าให้ย่าอ่านไพ่เนี่ย ถ้าคุณมาถามถึงคนเก่าว่าเป็นยังไง จริงๆแล้วคุณยังรักซึ่งกันและกัน ยังอยากมีกันและกันในชีวิต มีปัญหาบางเรื่องบางราวที่เคลียร์กันด้วยความไม่เข้าใจ นิ่งเงียบห่างหายกันไป จบความสัมพันธ์กันไป แต่จบกันด้วยดีด้วย จบกันไปในลักษณะของการเป็นเพื่อน ยังคุยยังให้คำปรึกษา ยังให้การเจรจากัน ตัวเขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย ความสัมพันธ์นี้มันก็ยังโอเค แต่เขาก็อยากได้ความสัมพันธ์ ยังอยากรอ ยังอยากได้โอกาสที่จะกลับมาเป็นคู่รักกันเหมือนเดิม พร้อมที่จะเดินหน้าไปกับความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักเหมือนเดิม แต่เขายัง ไม่สามารถให้ความมั่นคงตรงนั้นได้ เขาก็เลยต้องรอเวลา เพื่อที่จะพิจารณาตัวเขาเองว่าควรจะปรับหรือพัฒนาไปในทิศทางไหน ส่วนไพ่ที่ออกมาในลักษณะของคู่ของคุณที่มีคู่กันอยู่แล้ว แต่เหมือนกับแบบว่าเงียบนิ่งเงียบกันไปเฉยๆ แต่ก็ไม่ได้เลิก เข้าใจไหมคะ เข้าใจความหมายเขาไหม ก็ไม่ได้เลิกไง ก็ยังมีความรู้สึกดีๆ ความสัมพันธ์ดีๆ เพียงแต่มันช้า มันเนิบ หอยทาก อะไรอย่างเงี้ย สุดๆ พระคุณ ฉันอยากได้ความรู้สึกที่มัน เฮ้ย เซอร์ไพรส์ไปกว่านี้ เฮ้ย มันต้องดีไปกว่านี้ดิวะ เฮ้ย คุณมีเซอร์ไพรส์ฉันบ้างดิ รักหนุ่งหนิงอะไรอย่างเงี้ย แบบคู่อื่นบ้างทำได้ไหม บอกเลยไม่ค่อยได้ แต่รัก รู้ว่ารัก ความสัมพันธ์ดำเนินไปเรื่อยๆช้าๆ เหมือนเต่าคลาน เหมือนหอยทากค่อยๆกระดึบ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 อะไรอย่างเงี้ย แต่อยู่บนความมั่นคงจริงใจ ความเข้าใจนะคะ ยังไม่หมดรัก ยังไม่หมด passion ต่อกันนะคะ ยังอยากมีกันและกันอยู่อย่างนี้เลย ถึงแม้จะรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันควรทำยังไงต่อไปดีวะอะไรเงี้ย ก็รักแหละ แต่ว่า แต่ว่า เราควรจะชัดเจนดีไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าพูดไปแล้วเธอจะให้โอกาสฉันหรือเปล่าประมาณนี้นะคะก็ยังเป็นกังวลอยู่นะก็ต้องให้เวลาต่อกันและกันนิดนึงนะคะ มันไม่มีใครอะไรได้ดังใจเราไปทุกอย่างหรอกเนาะ ยังไม่หมดรักจ้ะยังมี passion ต่อกันอยู่นะ ไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำอะไรค่ะ Shop Food Procreate Not for you โอเคค่ะไพ่ Oracle Card อยากบอกอยากแนะนำว่าการสื่อสารนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าคุณจะ อยู่บนความรักความสัมพันธ์ ทางเลือกขนาดไหนว่าแบบเฮ้ยฉันควรจะไปต่อหรือฉันจะพอแค่นี้ขอแค่คุณนะคะ clean ทำความสะอาดหัวใจคุณทำความสะอาดความรู้สึกของคุณนะคะให้เข้าใจกันให้มากขึ้นนะ ด้วยความมั่นคง และ ลองเปิดประตูหัวใจดูค่ะว่า ความรักไม่ใช่ทุกสิ่งความรักไม่ใช่ทั้งหมดของการใช้ชีวิตความรัก มีอีกหลายอย่างเป็นองค์ประกอบที่จะก่อร่างสร้างความสัมพันธ์ก่อร่างสร้าง หนทางเดิน ไปด้วยกันข้างหน้าด้วยความรักความเข้าใจความรักไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะกว่าคุณจะฝ่าฟันออกมาเป็นโลกสีชมพูได้อะค่ะคุณต้องเจอทั้งสีเทาสีแดงสีเขียวสีน้ำเงินสี ทุกสีอะค่ะ ทุกความรู้สึกสีม่วงสีเหลืองประมาณนี้เลยมันมีทุกความรู้สึกค่ะบางทีก็รู้สึกเศร้าบางทีก็รู้สึกแฮปปี้บางทีก็รู้สึกสีแดงมาเลยอารมณ์ร้อนฉุนเฉียว มันไม่มีทางหรอกค่ะที่จะ smooth และราบเรียบไปตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนะคะต่อให้ เราจะรู้สึกแย่แค่ไหนแต่คุณอย่าลืมว่าการที่เราอะค่ะสื่อสารกันคุยกันด้วยความรักและความเข้าใจสานสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราคุยด้วยกันสองคนเราไม่รู้เรื่องค่ะมีเพื่อนค่ะคุยกับเพื่อน มีพ่อมีแม่คุยกับพ่อกับแม่ค่ะ แล้วเราจะได้หนทางใหม่ๆและคำแนะนำดีๆมานะคะเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะขอแค่คุณเปิดประตูค่ะที่การที่คุณหยุดอยู่กับที่แล้วไม่พัฒนาตัวเองไม่พัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้าค่ะมันไม่ใช่สิ่งที่สมควรจะเกิดขึ้นกับตัวคุณคนเราต้องมีการพัฒนาตลอดแล้วก็พัฒนาในทุกๆวันนะคะแย่เป็นกำลังใจให้คุณกองที่2ค่ะรักนะจุบุจุบุบ๊ายบาย ต่อไปค่ะตัวเลือกคุณกองที่3นะคะ กับหัวข้อ หมดใจกันแล้วหรือยัง เรามาดูความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็คำตอบ ว่าเขาคนนั้นที่คุณถามถึงหมดใจกับคุณไปแล้วหรือยังนะคะ King of Pentacles Six of Wands จะสอนละเขา จะดาบ Eight of Pentacles Page of Cups นุ่มเหงา มุดโถ The Moon สำหรับคุณกองที่3นะคะ ใครคนนั้นนี่แบบ หยิ่งเนาะทะนงตน คือ อ๋อ กูเก่งอ่ะ กูแน่นอนอ่ะ กูสวยอ่ะ กูหล่ออ่ะ อะไรอย่างเงี้ย กูมีคนคุยเยอะอ่ะ แล้วอยู่ๆก็ อ๋อ เธอกับเราคุยกันไม่รู้เรื่องใช่ไหม ไม่เป็นไร เลิกแม่งเลย อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ เลิกเลย กูไม่สนใจอ่ะ กูอยากไปอ่ะ <laughs> กูจะออกจากความสัมพันธ์นี้กูก็เลิกจบ อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีการค่ะ ไม่มีนะ ไม่มีแบบว่า เธอเป็นอะไรหรอ อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกูพร้อมจะทิ้งใครคนใดคนหนึ่งได้ตลอดเวลา เพราะว่ากูมีดีอ่ะ กูแน่นอนอ่ะ คือใครไม่รักกูก็ไม่เป็นไร กูไป อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์นี้เลย แต่ ไพ่อ่ะ ถามว่าเขาหมดใจแล้วหรือยัง ต้อง อยากจะถามว่า เขามีใจให้คุณมากกว่าหรือเปล่า หรือเขารักแค่ตัวเขาเอง คือตอนนี้เขาจุดประเด็นข้อนี้ไม่ออกเลย เพราะหนึ่ง ในความรักความสัมพันธ์ช่วงระหว่างที่คุณคบกัน ก็ไม่ได้มีความสุข เพราะว่าดูแล้วคุณค่อนข้าง ทุ่มเท ให้ความสัมพันธ์ คือให้เขาสำคัญก่อนเรื่องอื่นในชีวิตคุณเสมอ ทำแบบนี้ค่ะ มันรู้สึกว่า สำหรับตัวย่านะ นี่เริ่มใส่จริตของตัวเองเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วนะ คือในความสัมพันธ์นะคะ ใครคนใดคนหนึ่งให้มากกว่า และอีกคนน่ะได้รับเยอะมากจนเกินไป แล้วตัวเองอ่ะไม่มีสำนึกไง ไม่มีสำนึกว่าสิ่งที่กูให้ไปคือสิ่งดีๆที่กูคอยหวัง คอยให้กำลังใจกับมึงเนี่ย คือไม่ว่าจะทุ่มเทในด้านของสายเปย์ให้ เปย์ทั้งความรัก เปย์ทั้งเงิน เปย์ทั้งความรู้สึก มึงได้อ่ะ มึงรับอย่างเดียวอ่ะ มึงไม่สนใจ แต่วันไหนวันหนึ่งที่กูคิดว่ากูจะไม่โอเคแล้วอ่ะ กูจะถอยแล้ว มึงก็ไปเลยอ่ะจ้า คือคนแบบเนี้ยมันเห็นแก่ตัวปะวะอะไรอย่างเงี้ย คือ ยิ่งเขาเห็นแก่ตัวมากเท่าไหร่ เขายิ่งไม่เห็นคุณค่าของคุณมากเท่านั้น แล้วคุณจะไปให้ค่าคนแบบนี้เพื่ออะไรจ๊ะ หันกลับมารักตัวเองค่ะ จริงๆแล้วตัวคุณน่ะก็หันกลับมารักตัวเองนะคะ ค่อนข้างมาก แล้วกลายเป็นว่าพอช่วงเวลาเนี้ยคุณหันกลับมารักตัวเองมาก ตัวเขาอะค่ะ เริ่มเสียดาย เพราะว่ามันไม่มีใครทุ่มเทเขาได้เท่าคุณ เท่า เราแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยค่ะ ความรู้สึกว่าหมดใจไปแล้วหรือยัง ต้องบอกตามไพ่นะคะว่าเขาไม่ได้มีใจอะไรให้กับคุณตั้งแต่ทีแรกแล้ว เขารักเพราะคุณเปย์ เขารักเพราะคุณให้เขามากกว่าเขาให้คุณ เก็ตนะ มันคือความเห็นแก่ตัวและ toxic ในความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณยังทำแบบนี้เท่ากับตัวคุณทำร้ายตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นตัวคุณค่ะ ต้อง หันกลับมารักตัวเองและให้คุณค่าของตัวเอง เพราะช่วงระหว่างที่เขาถอยออกจากความสัมพันธ์ เขาก็ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียว เพราะณเวลาหนึ่ง ความจริงมันจะเปิดเผย เพียงแค่ตัวคุณเองไม่ได้เป็นคนนั้นแค่นั้นเอง ตัวคุณเองก็ รักเขา ตัวเองไม่มีจะกิน แต่ให้เขาได้ รักเขา จ้า รักเขา รักตัวคุณเองได้หรือยัง คุณรักตัวคุณเองได้หรือยัง ต้องถามแบบนี้ ถ้าเมื่อไหร่คุณเริ่มหันกลับมารักตัวคุณเองค่ะ สิ่งดีๆมันจะกลับเข้ามา สิ่งดีๆ ออร่าของความสุขจะเกิดขึ้นได้ด้วยตัวคุณเองก่อนเสมอ ถ้าคุณไม่มีความสุข คุณจะไปเติมความสุขให้คนอื่น คุณเติมได้ไม่เต็มที่เขาไป แต่ถ้าเมื่อไหร่ตัวคุณเติมความสุขให้ตัวคุณเอง มีความสุขให้มาก พอที่จะเผื่อแผ่ออร่าของความสุขของตัวคุณเองไปให้คนอื่น เมื่อนั้นค่ะ ตัวคุณจะรู้สึกได้เองเลยว่าการรักตัวเองมากพอคือความสุขอย่างหนึ่ง โดยที่ไม่จำเป็นต้องไปร้องขอความรักจากใคร ตัวคุณมีความรักดีๆอยู่รอบตัวนะคะ ไม่ใช่มีแค่ตัวคุณ คุณยังมีคุณพ่อ คุณแม่ เพื่อน พี่น้อง สภาพแวดล้อมสิ่งดีๆ กัลยาณมิตรดีๆ คุณก็ยังมี เพราะฉะนั้นค่ะ รักตัวเองให้มากพอนะคะ เพราะณวันหนึ่ง คนที่คุณมาถามเนี่ย มันจะถูกเปิดเผยเรื่องราวบางอย่างมา จนทำให้คุณนะคะ รู้สึกว่า โอเค เราควร รักตัวเองให้มากพอนะ เราควร ไม่มโนจิตคิดไปเองแล้วว่าเขารักเรา เขาอยู่กับเราเพราะเขารักเรา คุณรักฉันหรือคุณรักอะไรในตัวฉัน รักเขา จนไม่เห็นว่าเขารักหรือไม่รักเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ อย่าเป็นกำลังใจให้คุณกองที่3มากๆว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักตัวเองมากพอ เมื่อนั้นจะมีสิ่งดีๆ คนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้น ย่าเป็นกำลังใจให้คุณกองที่3อย่างมากเลยนะคะ เมื่อคุณพร้อมที่จะให้อภัยตัวเอง พร้อมที่จะรักตัวคุณเองนะคะ เมื่อนั้นคุณจะพบเจอแต่เรื่องราวดีๆ และ ประสบความสำเร็จ ในชีวิตในหลายๆด้านเลยค่ะ ขอแค่คุณรักตัวคุณเองนะ อย่ารักเขา ก็ฉันรักเขา เขารักคุณหรือเปล่า แค่นั้นเองนะคะ ไม่มีใครตอบได้ แม้แต่ไพ่ ไพ่เป็นเพียงคำแนะนำ ย่าเป็นคนอ่านและตีโจทย์ออกมาให้คุณ ที่เหลือทั้งหมดทั้งมวล คือฟรีวิวและเจตจำนงในตัวคุณ เข้าใจปะ เข้าใจไหมที่รัก Go the distance ก้าวไปข้างหน้าค่ะ All that glitter คุณจะพบแต่เรื่องราวดีๆ Building block ขอแค่คุณค่ะ ก้าวไปข้างหน้านะคะ ด้วยความมั่นใจ ด้วยความรู้สึกที่คุณรักตัวเองมากพอ ให้เกียรติให้ค่าแก่ตัวคุณเอง ว่าคุณก็มีดีเหมือนกัน คุณสวย คุณมีค่า คุณมีความรู้ คุณมีความรักดีๆที่พร้อมจะมอบให้ รักมันไม่ใช่แค่รักเรื่องรักระหว่างหนุ่มสาว มันเป็นความรักในเรื่องของรักเพื่อน รักพี่ รักน้อง รักพ่อรักแม่ มิตรภาพดีๆ ความรักที่มาพร้อมกับการให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เขาเรียกว่าอะไรนะ บุญหนุนนำ อารมณ์ประมาณนี้ คุณสร้างรากฐานความรักด้วยตัวคุณเองได้ค่ะ โดยเริ่มต้นที่ตัวคุณเองและเดินหน้าต่อไปในอนาคตข้างหน้านะคะ เมื่อใดก็ตามที่คุณรักตัวคุณเองมากพอ คุณให้เกียรติตัวคุณเองมากพอ คุณจะรู้ค่ะว่าความสุขรอคุณอยู่ข้างหน้า ณ วันหนึ่ง ความจริงมันจะเปิดเผยขึ้นมาเองแหละว่า สิ่งที่คุณคู่ควรในความรักมันคืออะไร เจตจำนงและ free will ทั้งหมดอยู่ที่ตัวของคุณเองนะคะ ไพ่เป็นเพียงคำแนะนำคำบอกคำกล่าวให้กับคุณกองที่ 3 ทั้งหมดคือ free will ของตัวคุณเองว่าคุณจะเลือกไปในทิศทางไหน รักค่ะ รักคุณกองที่ 3 นะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ จุบุจุบุ บ๊ายบาย อะ ชอบใช่อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เขาด้วยนะคะ คอมเมนต์กันด้วยความสุภาพ อยากได้หัวข้อไหนให้เขาลองเปิดลองอ่านนะคะ อยากให้แมวข่วนจิกกัดฟาดแนะนำกันเข้ามาค่ะ ช่วงนี้น้องเงาหายเหนื่อยแล้ว เราก็จะมาลุยกัน แต่คนอ่านไพ่จะตายแล้วจ้ะ อ๋อ ขอโทษ คนอ่านไพ่อ่านดึกทุกวันเลย มีลูกดวง ในช่องถามกันเข้ามาในเรื่องของการดูดวงนะคะ ส่วนตัวย่าเปิดรับดูนะ แต่ว่า มีรายละเอียดคือยังไม่รับดูแบบคอนะคะ เพราะว่าตัวย่าทำงานประจำด้วยเนาะ ยังไม่มีเวลาขนาดนั้นให้เพื่อนๆ แล้วกลัวว่าเวลาคอค่ะย่าจะติดภารกิจหลายอย่างเลย เพราะฉะนั้นนะคะย่าก็จะมีดูดวงแบบวิดีโอแล้วก็การพิก เป็นคำถามนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้ด้วยการแอดไลน์หรือแอด Facebook Fanpage นะคะ เข้าไปดูตามช่องด้านล่างได้เลยนะคะย่ามีรายละเอียดให้เนาะ แต่ถ้าอยากเล่นกันสนุกสนุกไม่อยากเสียค่าใช้จ่ายใดๆ เล่น Pick a Deck ได้เลยค่ะ เพราะว่าหลายมากมายหลากหลายเสียง ค่อนข้างบอกว่าคล้ายๆดูดวงส่วนตัวนะคะ ลองเล่นไปเรื่อยๆเพื่อความสนุกและเพลิดเพลินนะคะ รักค่ะ บ๊ายบาย